ย้อนว่าจน
ยกน้องเมย์ใส่รถ
ใช่ ขนาดกองเต็มเลยคนเก็บขยะชอบ
ใส่หมูสับใส่เนี่ย
ต้มยำหมู
จะเป็นงบประมาณไม่ว่าจะเป็นของข้าวสารอาหารแห้งหรือถุงยางชีพนะครับอยู่ระหว่างการดำเนินการของทางหลายๆกระทรวงโดยเฉพาะทางกระทรวงแรงงานพยายามในการที่จะดำเนินการที่โดยไม่เลือกสังกัดไม่เลือกสีไม่เลือกกาใดๆทั้งสิ้นนะครับใครทราบข่าวก็สามารถที่จะมาได้ขออย่างเดียวอย่าเวียนเทียนเพราะ ข้าวอีกหนึ่งถุงที่เราได้ส่วนเกินไปนั้นหมายถึงความทุกข์ยากของเพื่อนเราอาจจะขาดสิทธิ์ตรงนี้ไปเพราะฉะนั้นเจตนาที่ดีที่จะส่งต่อความช่วยเหลือมาถึงพวกเราทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราใจเย็นๆนะครับขณะนี้กำลังใจเริ่มมาแล้วขอให้พวกเรามีความตั้งใจนะครับในการที่จะประกอบอาชีพฝ่าฟันไปวันวันหนึ่งนะครับ
ท่านมีความกรุณา เราที่ขอรัฐบาลไปขอทางกระทรวงไปก็ เรื่องสำคัญที่สุดที่จะไปขอคือขอให้คนขับเนี่ยได้รับตามนโยบายของทางกระทรวงก็คือเข้าสู่มาตรา 40 เพราะว่าเราเป็นอาชีพหนึ่งที่มีผลกระทบอย่างรุนแรงมาโดยตลอดสะสมมายาวนานเมื่อรัฐบาลจะให้แล้วเนี่ย การสื่อหรือภาคปฏิบัติเนี่ยมันมาถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะครับเมื่อวานก็เลยได้นำปัญหานี้ไปให้ท่านรับบอกว่าที่ลงทะเบียนไปแล้วได้ทุกคนแน่นอน
อันนี้เราฉีดเรียบร้อยแล้ว
เบื้องต้นเนี่ยนะครับข้าวสาร 1,000 ถุงนะครับเมื่อวานนี้ขนมาได้ส่วนหนึ่งก็มีการประชาสัมพันธ์บอกกับแท็กซี่ผ่านระบบเครือข่ายของเรานะครับทางแท็กซี่พอรับทราบตรงนี้นะครับ บอกว่า 8 โมงเราจะเริ่มแจกแต่แท็กซี่มาเข้าแถวกันตั้งแต่ 7 โมงและที่นี่ก็มีปัญหาด้านการจราจรก็มา 7 โมงเราก็แจก 7 โมงเลยนะครับมีข้าวสารอยู่ 1,000 ถุงมีน้ำดื่มอยู่เท่าไหร่เราแจกไปจนหมดแต่ว่ายังไม่หมดนะครับเพราะว่าอยู่ระหว่างการขน จากกระทรวงแล้วก็แท็กซี่แต่ละคนมีความรู้สึกประทับใจแล้วก็ขอบกราบขอบพระคุณนะครับถึงทางกระทรวงแรงงานถึงรัฐมนตรีถึงนายกรัฐมนตรีที่มีความเข้าใจเขามีความห่วงใยของเขานะครับตรงนี้เนี่ยผมเองฐานะผู้แทนของแท็กซี่เนี่ยถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณทางท่านรัฐมนตรีไปถึงนายกรัฐมนตรีนะครับว่า แม้ข้าวสารถุงเดียวเนี่ยมันมีความหมายสำหรับคนขับรถแท็กซี่เป็นอย่างยิ่งนะครับรถเขาอยู่ที่ไหนเขาก็ตีรถมารับถึงนี่เพราะฉะนั้นมันมีความหมายมีความสำคัญเพราะฉะนั้นในการที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ก็ฝากนะครับว่าเรื่องเวลาถ้าเร็วได้ก็ขอให้เร็วหน่อยครับมีความกรุณา
การประสานกับหน่วยงานราชการ แทบทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับ ได้นำเอาปัญหาความทุกข์ยากของพวกเราเนี่ยนำเสนอต่อทางภาครัฐบาลผ่านหลายช่องทางนะครับ ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการ ซึ่งคิดว่าในเร็ววันนี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณเด้อทาน ใส่บริการ ขอบคุณนะ สิแล่นวนมารับใส่ใหม่ ขอบคุณกันละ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 